ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีมันมีเยอะ
ก็เรื่องเยอะมันก็ยากเหมือนกันเนาะ
เอาเป็นเรื่องตอนเด็กแล้วกัน น่าจะ น่าจะได้ คือตอนนั้นอะผมอยู่บ้าน ไม่มีไม่มี คือตอนนั้นอะผมอยู่กับครอบครัว มีครอบครัวผมมีผมพ่อแม่พี่สองคน อะแล้วตอนนั้นอะพ่อผมอะออกไปต่างจังหวัด ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมก็เลยต้องไปนอนกับพี่แล้วก็แม่ แล้วคราวเนี้ยวันนั้นอะ ตอนกลางคืนอะ ตอนที่ทุกคนเข้านอนแล้วผมยังไม่นอน ผมก็แบบเออ นั่นแหละ เขานอนกันประมาณ3 ทุ่มมั้งแล้วผมก็ขึ้นไปนอนตอน4 ทุ่ม อืมน่าจะไม่ผิดนะ แล้วคราวเนี้ย พอผมขึ้นไปนอน ด้วยความที่ผมนอนช้าทุกคนก็หลับกันหมดแล้ว ผมก็แบบนอนไม่หลับ ดิ้นดิ้นอยู่อย่างนั้นอะแล้วผมก็เหลือบไปมองตรงประตูอะตรงประตูอะผมเห็นมีคนอะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนะ <laughs> หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างเขาเดินทะลุประตูมาเลยเขาใส่เสื้อสี น่าจะสีขาวถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำได้แค่เสื้อ ส่วนทรงผมผมมองไม่เห็น รู้แค่เป็นสีดำ น่าจะเป็นผู้ชาย ถ้าผมมองไม่เห็นนะน่าจะเป็นผู้ชาย แล้วเขาก็เดิน เดินไปตรงเตียงอะไปหยุดที่พี่ผมอะ อืม แล้วผมก็แบบพยายามหลับตาแล้วคิดว่าแบบเออมันน่าจะเป็นตาฝาดแล้วผมก็มองอีกรอบหนึ่งปรากฏว่ามันก็ยังอยู่ที่เดิม ผมก็เลยต้องหันหลังหันหลังให้เขา แล้วผมก็ ทำพยายามให้ผมอะหลับ นั่นแหละมีแค่นั้นเลย แต่แต่ผมไม่หลับนะตอนนั้น <laughs> ผมยันโต้รุ่ง คิดว่าน่าจะเป็น เขาเดินทะลุประตูมาครับ ไม่ใช่ทะลุกำแพงเขาแบบ เออ ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นประตูมันเปิดหรือเปล่าอาจจะเป็นพี่ผมก็ได้ แต่ แต่ผมเห็นว่าเดินมาทะลุประตูอะผมไม่ได้ยินเสียงลูกบิดประตูอะ อืม ครับผมเรียบเรียงประโยคไม่ถูกอะผมไม่รู้ต้องเล่ายังไง